ได้สมาชิกมาอีกสองตัวพี่น้อง อีกสองตัวพี่น้อง เพิ่น ได้ลูกชายหล่ามาอีกสองตัว ได้มาอีก พ่อใหญ่ เอาหญ้าให้งัว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ก่อนมื้อนี้ อันนี้ก็แม่ขาวเด้อนี่เด้อ กินบ่ปรานีพี่น้อง กินบ่ปรานีผู้ใดนี่ กินกินลูกกิน เบิ่งขุมตาเพิ่นพี่น้อง น่ารักบ่พี่น้องว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขุมตาเพิ่นดำดำตัวนี้ น่ารักพี่น้อง ทำหน้าที่แทนพ่อใหญ่ ได้สมาชิกมาอีกสองตัว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่เห็นใจคนหาเลยพี่น้องเอ้ย กินกินกิน อีกสองตัวพี่น้อง เพิ่น ได้ลูกชายหล่ามาอีกสองตัว เบิ่งเอาพี่น้อง ได้สมาชิกมาอีกสองตัวพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ กินบ่ปลานี่ปลาใสเด้อเพิ่นนี่เด้อ เอาหญ้าให้งัวพี่น้อง กินกินกิน น้องน้ำฝนพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่น้อง มื้อนี้ทำหน้าที่แทน หอบไปให้ไอ้ ฝน ฝนฝน เบิ่งเอาพี่น้อง ทำหน้าที่แทนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไปหาหญ้าบ่ทันมา เอาหญ้าให้งัว เบิ่งขุมตาเพิ่นพี่น้อง ขุมตาดำเด้อเพิ่นนี่เด้อ กินบ่ปลานี่ปลาใสเด้อเพิ่นนี่เด้อ น่ารักบ่พี่น้องว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขุมตาเพิ่นดำดำตัวนี้ น่ารักพี่น้อง ทำหน้าที่แทนพ่อใหญ่ ได้สมาชิกมาอีกสองตัว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สมาชิกใหม่พี่น้อง คอกระจื้นจืน นี่ก็แม่ขาวเด้อพี่น้อง ตาดำเด้อเพิ่นนี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อันนี้ก็แม่ขาวเด้อนี่เด้อ กินบ่ปานี่พี่น้อง กินบ่ปานี่ผู้ใดนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง หอบไปให้ไอ้ ฝน ฝนฝน เอาหยังให้กินเพิ่นก็กินเด้อนี่เด้อ ทำหน้าที่แทนพ่อใหญ่ ได้สมาชิกมาอีกสองตัว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สมาชิกใหม่พี่น้อง คอกระจื้นจืน นี่ก็แม่ขาวเด้อพี่น้อง เอาหยังให้กินเพิ่นก็กินเด้อนี่เด้อ เอาก่อนมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นะ ได้มาอีก กินบ่ปลานี่ปลาใสเด้อนี่เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง หอบไปให้ไอ้ ฝน ฝนฝน บ่เห็นใจคนหาเลยพี่น้องเอ้ย กินกินกิน หอบไปให้ไอ้ ฝน ฝนฝน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่เห็นใจคนหาเลยพี่น้องเอ้ย กินกินกิน กินกินกิน น้องน้ำฝนพี่น้อง มาก่อนเมือนี่ น่ารักบ่พี่น้องว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขุมตาเพิ่นล้ำดำตัวนี้ น่ารักพี่น้องตาดำเด้อเพิ่นนี่เด้อ สวัสดี